หนังศีรษะป้าโมนามันแห้ง ผมป้าโมนายาวมีคุณภาพมีน้ำหนัก ผมป้าโมนาดีมาก แต่หนังศีรษะป้าโมนามันแห้ง มันเลยทำให้เราเหมือนมีรังเค เขาเรียกหนังหัวมันแห้ง เขาก็เลยแนะนำให้ใช้แชมพูของเขาอีกน่าเห็นไหม มีกลวิธีการขายนะคะ เขาก็แนะนำว่าแชมพูขวดนี้นะ ลุงก็ถามว่า และไอ้ขวดข้างคืออะไรนะคะ เขาแนะนำแชมพูนะ แต่ลุงบอกว่าไอ้ขวดข้างนั่นคืออะไร คอนเทนเนอร์ก็คือไอ้น้ำมันใส่เขาเรียกบ้านเราก็จะเรียกครีมนวด ป้าโมนาก็เลยบอกว่าป้าโมนาอยากได้ครีมนวดน้ำมันใส่ผม คือยาสระผมอะแชมพูอะ ป้าโมนามีเยอะ ป้าโมนาซื้อไว้เป็นกุลุตกุลุตคือแชมพูเราใช้ทั้งปีอะยังไม่หมด แต่พอเขาแนะนำมาป้าโมนาก็บอกอ่ะเอามานะคะ เดี๋ยวป้าโมนาจะให้ดูว่า ผมแม่ยาวมาก ใช่ ยาวมากถึงกับเอวเนี่ย ผมยาวถึงกับเอว เดี๋ยวป้าโมนาจะให้ดูแชมพูนะคะ ที่เขาแนะนำป้าโมนามา ป้าโมนาเอาใส่ห้องน้ำกะว่าได้ใช้เลย เออ แต่ยังไม่ได้เปิด นี่สองอย่าง นี่ มันจะเป็นทรงแบบนี้ อันนี้คอนเทนเนอร์ อันนี้แชมพู คันนี้ผมสั้นน่ะสระสบายเลยคันนี้นะคะ ผมสั้นก็จะสระสบายเลย เห็นไหม มันไกลไปไหม มันไกลไปเนาะทุกคนเนาะ เอาตรงนี้แหละนี่ อันนี้จะเป็นแชมพูที่เขาแนะนำมานะคะ อันนี้เป็นแชมพู อันนี้เป็น ครีมนวด อันนี้เป็นครีมนวด อันนี้เป็นแชมพู และน้ำมันใส่ผมที่เขาแนะนำมา อันนี้รู้สึกว่าจะขวด เท่าไหร่ อันนี้ขวดละ ถ้าปกติขวด200แต่เขาขายราคา129 โครน เนี่ย อันเนี้ย129 โครนนะคะ อันนี้เป็นน้ำมัน oil ใส่ผมเนาะ ป้าโมนารู้สึกว่า อันนี้เป็นน้ำมัน oil ใส่ผมนะคะ ป้าโมนาเปิดยัง นะคะ อันนี้เป็นน้ำมัน oil ใส่ผม นี่ เขาบอกว่าแค่หยดเดียว <laughs> แค่หยดแค่เนี้ย ทุกคนมองเห็นไหมอะเนี่ย แค่หยดแค่เนี้ยนะคะ แค่หยดแค่นี้ แล้วก็ใส่ผมไปเลย นะคะ ใส่ผมไปเลย นะคะ ใส่ผมไป หอมอะอยากให้ทุกคนได้ดมอะแล้วก็ว่าทำไม เอ๊ะทำไมเขา ทำไม เขาหอม เวลาเขาจับผมเราทำไมหอมจัง อ๋อ มันเป็นอันตัวนี้ หอมมาก หอมเหมือนวานิลาเลย นะคะแล้วก็ใส่ ผมลงไป อันนี้บางทีผมมันปกหน้าป้าโมนาป้าโมนาก็เลยใช้นิบกิ๊บตัวน้อยๆนี่ ปัก นี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแชมพูขายขวดละหนึ่ง Hvad koster den her shampoo?
130, tror jeg det var.
149.
Ja, ja, så den ene koster 149, den anden koster 130.
Den her 130 lille.
Ja,
Den her 49.
du har røv, skat.
อือฮึ อือฮึอันนี้ก็149นะคะ150ตัวเลขกลมๆก็คือขวดประมาณ750บาทนะคะสำหรับตัวนี้ ซื้อมาถ้าดีถ้าดี ถ้าดีเดี๋ยวเราก็ แต่ครั้นี้เวลาเราผมสั้นเราก็จะขยันสระแต่ก่อนป้าโมนาบอกเลยนะคะ ตรงๆเลยว่าป้าผมป้าโมนานะสระสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ตอนที่ป้าโมนาผมยาว ป้าโมนาสระผมตัวเองสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แต่ตอนนี้ผมสั้นมันก็จะง่ายนะคะ ง่ายต่อการสระป้าโมนาก็จะสระสองครั้งต่อสัปดาห์เพิ่มขึ้น <laughs> นะคะเนาะมันสั้นแล้วมันสบายพอมันสบายนี่ข้างหลังนี่ให้เขาแบบเฉือนบางๆด้วยนะให้เขาแบบสับผมบางๆให้ป้าโมนาด้วยนะคะโอเคมากเลยโอเคมากเลยนะคะเนาะนี่แหละก็คือ สุขสันต์วันหยุดก็ประมาณนี้เลยนะคะเนาะสำหรับป้าโมนานะเดี๋ยวเมื่อกี้ป้าโมนาเห็นลุงใส่ชุดทำงานในสวนแล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำงานในสวนกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูลุงว่าลุงจะทำอะไรบ้างทุกคนให้ดู ขออวดดอก